จะเหน็บหนาวจะเปียกปอนจะร้อนสักเท่าไหร ไม่เคยท้อไม่หวั่นไหวแต่ลุยไปทุกทุกที่ Let's go Let's go ตะลุยไปกับโบ Let's go สุขใจ ไปกับโบ Let's go
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับโบกับรายการ BO Let's go รายการที่จะพาคุณไปสนุกแบบไม่ยั้งกับทุกกิจกรรมที่โดนโดนโดนในจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสัปดาห์นี้โบพาคุณผู้ชมออกจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น มาอยู่ที่ถนนสายมิตรภาพ ระหว่างทางจากตัวเมืองขอนแก่นนะคะ จะออกไปยังทางอำเภอน้ำพองหรือว่าจังหวัดอุดรธานี ซึ่งบริเวณแห่งนี้และก็สถานที่แห่งนี้หลากหลายท่านอาจจะเคยผ่านไปผ่านมา หรือว่าบางท่านอาจจะเพิ่งเคยผ่าน แล้วก็สังเกตเห็นด้วยความสะดุดตากับรูปปั้นช้างหลากสี หลากหลายรูปทรงนะคะ ที่มีความยาวกว่า แปดร้อย เมตร หรือว่า สี่ถึงห้าหมื่น ตัวด้วยกัน รวมถึงหุ่นยนต์ยักษ์นะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง Transformer วันนี้โบจะพาคุณผู้ชมมาค้นหาคำตอบ เรื่องราวของประวัติและก็ที่มาของรูปปั้นช้างหลากสีที่นี่ค่ะ กับวัดป่าคำหัวช้าง น่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในโบ Let's go กันค่ะ นมัสการนะคะเจ้าอาวาส
อืมอืม
ต้องขออนุญาตเรียนถามถึงประวัติที่วัดป่าคำหัวช้างค่ะว่าประวัติความเป็นมาของที่วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นมายังไงค่ะ
อืม ประวัติเท่าที่อาตมามานะเขาบอกว่าเป็นทางเดินทัพผ่านของช้างศึกอ่ะกลับมาจากลาวนะกลับมาจากประเทศลาวแล้วก็มากินน้ำที่ในหนอง นะแล้วก็ตกลงไปสมัยก่อนก็แบบว่า ไม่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 สามารถเอาขึ้นมาได้นะพบแต่โครงกระดูก
ค่ะ
นะก็เลยแบบ คราวนี้จะทำแต่ช้างก็ไม่คือเขาจะทำเป็นเป็นที่ระลึกอ่ะก็เลยทำเป็นองค์พระใหญ่ด้วย
อ๋อ
คราวนี้ก็ ตอนที่เมื่อสักสิบกว่าปีก่อนนี่
ค่ะ
อาตมาโยมโยมมาถวาย ถวายเพลสองสองผัวเมียน่ะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็กำลังพาว่าถวายคำถวายทานอยู่
ค่ะ
ผีเกิดผีเจ้าที่เกิดมาเข้าร่างโยมเขา
โอ้
ตอนนั้นอาตมาปั้นช้างเก้าตัวช้างใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าช้างตัวแรกที่ปั้นอยู่ข้างล่างเนี่ยให้ตั้งชื่อให้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อาตมาเลยถามว่าตั้งชื่ออะไรท่านก็บอกว่า แก้วกระดิ่งทอง
อ๋อ
ก็เลยถามว่าแก้วกระดิ่งทองนะชื่อเนี่ยสำคัญยังไง
ค่ะ
ท่านเลยบอกว่าเป็นช้างศึกของน้องสาวยะโม
อืม
กลับมาจากประเทศลาวแล้วก็มากินน้ำที่หนองเนี่ยนะก็ตกลงไปในหนองนะให้ตั้งปั้นปั้นแล้วตั้งชื่อให้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยทราบขึ้นมาเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งตอนว่าเป็นช้างศึกของน้องสาวยะโม
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
คราวนี้ก็คน ที่ ที่มาที่ว่าคนมากราบมาไหว้เยอะๆเขามาบนมาขอกัน
ค่ะ
ก็ปากต่อปากคนก็เลยได้เขาเขาสำลิดผลน่ะ ก็เลย
อืม
มากันเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
อ๋อสถานที่แห่งนี้เหมือนเป็นทางผ่านของการทำศึกทำ
อืม อ่า
สงครามรบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า คิดว่านะเป็นเขาว่าเป็นทางเดินทัพผ่านวันนี้อ่ากลับมาจากประเทศลาว
ค่ะ ก็เลยมีรูปปั้นช้าง
อ่าเขามาบนมาขอเขาได้ผล
ค่ะ อ๋อ แล้วก็เป็น
ได้ผล
ความศรัทธาที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อย
อ่าศาลเจ้าปู่นี่มันกันแต่ก่อนนี่เป็น เขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
ๆค่ะ
คนตายกันเยอะมากเลยอ่ะเห็นไหม คราวนี้ก็ศาลเก่าแล้วเขามีแต่เป็นศาลน้อยๆอยู่อยู่ข้างใน
ค่ะ
อาตมาก็เลยมาทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาไปข้างล่างหน่อยทำให้ใหญ่
ค่ะ
ก็คนก็มากราบมามาขอมาบนมาขอกันแล้วก็ได้ผลก็ค่อยๆทำให้ใหญ่อย่างที่เห็นนี่แหละนะแล้วก็ช้างมาช้างเมืออะไรเขามาบนมาขอ
อืม อืม
ก็ได้ผลส่วนมากนะได้ผล
ค่ะ แล้วรูปปั้นต่างๆที่เราเห็นเป็นรูปช้างที่แบบมากมายขนาดนี้เนี่ย
อืม
ก็เกิดมาจากความศรัทธา
ของญาติโยมที่เขามาบนมาขอเขาได้ผลอันนี้ให้ไปตามวัดต่างๆเยอะนะตามโรงเรียน
อ๋อเหรอคะ
ให้ให้ให้ไปเยอะแล้ว แล้วก็พวกก่อนที่เป็นช้างไม้อะไรก็เผาทิ้งไปเพราะปลวกขึ้นปลวกเปลือกอะไรผุผุพังไป
อืม อ๋อค่ะ โอ้โฮ
เยอะ
จำนวนมากมายขนาดนี้
หลายหลาย
หลาย
หลายหมื่นครับ
สี่ห้าหมื่นตัว
อ่า ถึงถึงอืม
ถึงเลยใช่ไหมคะ ระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีผู้คนส่งแรงศรัทธามานี่ระยะเวลากี่ปีคะ
อ่า เจ็ดแปดปีเนี่ยเจ็ดแปดปีเนี่ย
อืมแล้วก็เราสังเกตสังเกตเห็นหุ่นยนต์ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่ะหลวงปู่
อันนี้โยมเขามาบนมาขอ
ค่ะ
มาขอ แล้วก็ได้ผล เขาก็มาปรึกษาเขาว่าแบบว่าคล้ายๆว่าถ้าเขาจะถวายเงินเลยอ่ะ
อือฮึ
คล้ายๆกับอะไรไม่ค่อยต่อยอดอันเนี้ยเขาอยากจะดึงเด็กดึงพ่อแม่เข้าวัดเพราะว่าหลวงพ่อจะสร้างหลวงปู่ทวดว่าแบบนี้อยากจะช่วยสร้างทางอ้อมอ่ะคล้ายๆว่าถ้าเอาสมมุติว่าเราดึงเด็กเข้าวัดได้พ่อแม่ถ้าเด็กจะเข้าพ่อแม่ก็ต้องเข้า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยถามทำยังไงเขาบอกเขาบนเนี่ยราคาสองแสนกว่าเนี่ยก็บนไว้แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากจะซื้อหุ่นอันเนี้ย
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เอามาตั้งได้ไหมอาตมาก็เลยว่าถ้าตั้งตรงไหนก็เลยลองไปดูก็ได้สถานที่นั้นนะเขาขอตั้งตรงนั้นได้ไหมก็บอกได้
อืม
ก็เลยตั้ง คล้ายๆว่าคราวนี้เพราะว่าเด็กผ่านไปผ่านมาเด็กก็จะเข้าอยากเข้ามาถ่ายไหมพ่อแม่ก็ต้องพามา
ค่ะ ค่ะ อืม
บางทีพ่อแม่อยากจะให้ลูกเข้าเห็นไหมลูกไม่เข้าถ้าพ่อมีหุ่นเหินเนี่ยก็อย่างที่เห็นผลเนี่ยนะ
ค่ะจริงๆด้วย
มาถ่ายกันเดี๋ยวนี้เป็นเป็นวัดอะไรวันครอบครัววันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะวันอาทิตย์เนี่ยเยอะมาก
ค่ะก็จริงๆแล้วเวลาเราผ่านเส้นทางมิตรภาพนี้เราก็จะเห็นสังเกตเห็นรูปปั้นช้างนี่คือ เด่นแล้วก็สง่าอยู่แล้วนะคะ
อืมอืม
พอเรื่อยมานี้รูปปั้นมีหุ่นยนต์ซูเปอร์ฮีโร่มาด้วยก็เลยแปลกตายิ่งกว่าเดิมอีกนะคะท่าน
อืม นะ ฮะเด็กๆตอนนี้ไปติดเกมเกิมไหมเดี๋ยวนี้ก็เด็กก็มาคลุกอยู่ที่วัดนะอาตมาก็เลยไปซื้อเครื่องเครื่องเด็กเล่นมาของเด็กเล่นของเด็กเล่นอืม
ค่ะ อืม
ว่าจะหาเพิ่มมาเรื่อยๆให้เด็กเข้ามาเดี๋ยวนี้เด็กเด็กๆมาวัดเยอะเดี๋ยวนี้
อืมช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะใช่ไหม
อ่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนี่แหละก็พอมีละ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมาก
ค่ะ คนเยอะ
โดยเฉพาะวันอาทิตย์นี่ อาตมามีโรงทานทุกวัน ตอนนี้ก็ญาติโยมก็มามาร่วมออกโรงทานกันเยอะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อญาติโยมหรือว่าคนที่ผ่านเส้นทางนี้เข้ามาที่บริเวณวัดป่าคำหัวช้างที่นี่ค่ะ ภายในบริเวณวัดจะมีเอ่อส่วนตรงไหนให้เราได้เดินชมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติม
มีให้อาหารปลานะให้อาหารปลามีศาลเจ้าที่นะเจ้าที่วัดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ศาลปู่ย่านี่คนไม่ค่อยรู้จักกันอันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะอยู่ข้างในนี่
ศาลปู่ย่า
ศาลปู่ย่าเป็นศาลเจ้าที่วัดเลยที่ที่ไหว้กันอยู่ทุกวันเนี่ยที่กราบไหว้กันเนี่ยคือเป็นศาลเจ้าที่ทางโค้งแต่เป็นของวัดเหมือนกัน
อ๋อ
นะแต่ว่านี่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะแต่คนคนมองข้ามกัน
ค่ะ
คนเขาไม่รู้เขาไม่รู้
ที่มาของคุณ
เป็นเจ้าที่วัดเลยเนี่ยที่ที่มาเข้ามาเข้าร่างโยมที่มาเข้าบอกให้ตั้งชื่อ ช้างแก้วกระดิ่งทองเนี่ยเนี่ยเจ้าที่วัดเนี่ย
ค่ะซึ่งก็มีหลายจุด
อ่ามีอ่าแล้วก็ศาลเจ้าแม่สองนางนี่ก็เหมือนกัน
ศาลเจ้า เจ้าแม่สองนาง
ตอนนั้นอาตมาไปตัดต้นไม้
ค่ะ
ไปตัดคือจะปรับปรุงตกแต่งสถานที่อ่ะตอนไปตัดเขาไม่ว่าใช่ไหมตอนที่จะมาไป
ค่ะ
ไปขุดหลุมแล้วจะเอาเลื่อยเครื่องอ่ะไปตัดจะเอาเอาตอออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีเสียงผู้หญิงร้องมาร้องไว้ไหมร้องไว้เสียงก็ยาวขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยแบบไม่แน่ใจก็เลยลองให้ เขาตัดอีกทีหนึ่งก็ร้อง
อุ้ย
ก็เลยไปเอาร่างทรงมาถามดูเขาบอกเขาเป็นลูกสาวพญานาค ใช่ไหมมีสองพี่น้องอยู่สองต้นเนี่ยหลวงพ่อตัดไปต้นหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ตัดนะเขารู้ว่าพัฒนาวัดเขาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าที่จะโค่นเนี่ยเขาเขาร้องเขายังไม่โดนหรอกเขาแบบว่าเขากลัวจะโดนเขาเขาก็ ก็เลยถามว่าจะให้หลวงพ่อทำไงก็เลยบอกว่าตั้งศาลให้เขาหน่อยได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตั้งแล้ววัดจะดีเขาแบบแบบนี้ให้เขาเขาเขามีที่อยู่หน่อยก็เลยตั้งศาลให้เขานะเขาขอ พญานาคเจ็ดเศียรเล่นน้ำหน่อยเพราะว่าแบบนี้ก็เลยทำให้เขานะก็ทำแล้วก็วัดก็ดีขึ้น
ค่ะโอ้โหมีหลายจุด
มีหลายจุดนะ
ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
คนมากราบไหว้กันอ่า
มากราบไหว้เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เจ้าแม่สองนางด้วยรวมถึงแล้วก็เห็นว่าบริเวณวัดมีแบบจุดให้เด็กๆได้ชมมี
เพื่อนเขามาถ่ายรูปถ่ายเออมีนกพูดได้นก
มีนกด้วยเป็น
พูดแบบคล้ายๆว่าอะไร คนมากันเยอะเนี่ย
ค่ะ
ชอบให้หวย แต่ <laughs> คนก็มาสอนกันน่ะให้หวยให้อะไรคนเข้ามาแล้วให้บางทีก็ถูกนะ คนเข้ามาของเขิงมาฝากไว้ให้นก
ค่ะ
แต่นกหลายตัวอาตมาที่ คล้ายๆว่าคนเลี้ยงนกแล้วแบบว่าไม่มีที่ปล่อยอ่ะอยากถ้าปล่อยไปกลัวจะอดตายเอามาปล่อยที่นี่อาตมาก็เลยเอาทำกรงใหญ่ไว้อืม
ค่ะ ค่ะอ๋อ
โยมเขาอยากจะปล่อยกันอะไรแบบนี้ก็มาปล่อยที่นี่
ค่ะ
ก็มีนกอ่ะนกนกเอี้ยงเนี่ยแหละชอบให้หวย <laughs> ติดมาด้วย เจอหน้าโยมชอบให้ให้หวย
เขาให้หวย
นะชอบให้หวย
<laughs> แล้วสิแล้วญาติโยมก็แปลกันเองไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า มาอ่า เขาพูดเป็นเลขเลยเขาพูดเป็นเลขอ่ะแล้วก็ให้บางทีก็ถูกอ่ะเขาก็มาฝากของไว้
อ๋อ โอ้โห
ถ้าเดี๋ยวโยมลองไปดูเนี่ยเขาก็ให้หวยโยมพอไปถึงกรงปั๊บเขาก็เขาก็จะมาหาโยมลองบอกให้หวยหน่อยเขาก็ให้
โอ้โห
แมวนี่ก็เหมือนกันนี่แมวก็พูดได้นี่เออช่วยกันสร้างวัดนี่ ก็
อ๋อ
เออตอนนี้อาตมากำลังสร้างหลวงปู่ทวดขนาด
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะแต่ อาตมาก็อยากพูดว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
เป็นเนื้อทองเหลืองขนาดกว้างสิบเก้าหน้าตักกว้าง สิบเก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
เซนนะสิบเก้าเมตรเก้าสิบเก้าเซน
ค่ะ
แล้วก็สูงสามสิบเก้าเมตร เก้าสิบเก้าเซนนะ
ค่ะ อืม
ก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นเนื้อทองเหลืองอ่ะก็คือใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้งานก็ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ค่ะ
อยากให้โยมฝากด้วยนะ
อืมได้ค่ะ
ช่วยช่วยกันอืม
ถ้าเกิดว่าญาติโยมอยากจะสมทบทุน
สมทบทุน
ค่ะ จะ
อ่า
ใน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอาหมายเลขบัญชีให้นะ
อ๋อ
ครับเพื่อเออเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านด้านหน้า
นี่คือเออ
ด้านหลัง ด้านล่างจอตรงนี้ให้
เออโอ้ยขอบคุณมากๆนะอืม
ค่ะ
ช่วยกันสร้างกัน
ค่ะ
วันที่ห้าวันนักข่าวนี่เห็นนักข่าวที่ขอนแก่นเขาจะมาทอดพระป่าที่วัดนี่นะ
ค่ะ อืม
อ่าเขาว่าแล้วก็จะ นิมนต์พระเก้ารูปอาตมาเลยนิมนต์เจ้าคณะจังหวัด แล้วก็พลังดีท่านพลตรีกฤษผิวเงินผู้บัญชาการกองกำลังสุดศักดิ์มนตรีมาอาตมาก็เลยเชิญมาร่วมงานด้วยวันที่วันที่ห้าเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าเขาจะมาด้วย
ค่ะ
แล้วงานพระป่าวันที่สิบเก้ามิถุนาเป็นพระป่าใหญ่พระป่าห้าร้อยเก้ากองนี้กับพลตรีกฤษผิวเงินนี่ก็จะมาเป็นประธานให้
อืม
เจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ค่ะ ต้องบอกว่าเรามาที่วัดป่าคำหัวช้างเนี่ย นอกจากเราจะได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของความศรัทธาที่มี
อ่าอ่า
ต่อกันมาอย่างยาวนาน
นะ
นะคะ เพราะว่าเรา เรา เราศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นได้จาก
อืม
ที่เราเห็นรูปปั้นช้าง
อ่าอ่า
หลากหลายรูปทรงแล้วก็เยอะมากมายเลยนะคะ หลวงปู่
ปากต่อปากนะเขาอ่า
ปากต่อปากด้วยนะคะ รวมถึงใครที่อยากจะ
อืม
ร่วมทำบุญนะคะก็
เออสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดกันนะเนี่ยอย่างเนี้ยครับเนี่ย
ค่ะ นี่
เป็นรูปเนี่ยเนี่ยอาตมาทำ
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นถึงเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวหลังเสร็จงานพระป่าสิบเก้ามิถุนาอาตมาจะขึ้น องค์องค์จำลององค์ใหญ่เลยองค์ต้นแบบ
ค่ะ
นะขนาดยี่ อะไรสามยี่สิบเมตรเนี่ยนะหน้าตักกว้าง สิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย จะขึ้นเลย หลังงาน
ก็บรรยากาศดีด้วย
นะ วันที่สิบเก้ามิถุนาที่เป็นพระป่าห้าร้อยเก้ากองเนี่ยก็เทองค์จำลองเทองค์ทองเหลืององค์จำลองยี่สิบเก้านิ้ว
ค่ะ
อืม
สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณหลวงปู่มากเลยนะคะ ที่ได้สละเวลามาเล่าเรื่องราวของประวัติสถานที่วัดป่าคำหัวช้างที่นี่ แล้วก็ให้โอกาสโบแล้วก็ทีมงานได้เข้ามาที่บริเวณวัดป่าคำหัวช้างที่นี่นะคะ กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
เอานะโชคดีนะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะโชคดีทุกคนอืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้คงจะได้ทราบคำตอบถึงที่มาของรูปปั้นหลากสีหลายรูปทรงนะคะที่มีความยาวกว่า แปดร้อย เมตร รวมถึงประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ตัว รวมถึงหุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่ถึง สาม ตัวด้วยกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสหรือว่าวันไหนๆเนี่ยนะคะอยากจะแวะมากราบไหว้ขอพรวัดป่าคำหัวช้างที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาได้นะคะที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด บนถนนสายมิตรภาพจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นมุ่งตรงไปทางอำเภอน้ำพองหรือว่าทางจังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้เวลาของโบ Let's go คงจะต้องหมดลงแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าโบจะพาคุณผู้ชมไป Let's go ที่ไหนอย่าลืมตามไป Go Go กับโบนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ